พี่น้องสวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ พบพ้อกันกับผมพายุ เขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควายครับ มื้อนี้ก็อีกมื้อหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไปล่ามควายมา ครับ ได้เวลาประมาณ 5 โมงเช้าครับ แดดก็ฮ้อนแล้วก็ปล่อยลงมา แมบน้ำกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แมบน้ำกินน้ำพู้นนะ แต่ 4 โมง 5 โมงก็เซางาบๆ แล้วนะครับ อันนี้ก็ลงน้ำนำแม่บ่ได้ก็ฮ้อง ฮ้องอยู่เทิงพี้ อีหล่าคือบ่ลง อีหล่าย้านน้ำติ โอ้ย ไปหาแม่พู้นไป ไปพู้นแม่เพิ่น นี่ล่ะพี่น้อง วิถีควายของคนเลี้ยงควาย เบิดฝนแล้วก็เริ่มสิเข้าหน้าหนาว เข้าหน้าแล้งเนาะพี่น้องเนาะ หน้าหนาว เริ่มฮ้อนแล้ว ลงน้ำแมบน้ำแล้วบัดทีนี้ ทุ่มหนึ่งก็กินน้ำอยู่พู้น นี่ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ ของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บางหม่องบางบ่อนก็สำบาย บางหม่องบางบ่อนก็หาหญ้าอยู่เนาะ มีแปลงหญ้าสวนหญ้าเนาะ ก็ใกล้สำบายแล้วล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวออกเบิดก็สิมีหม่องลงหม่องล่ามแน่นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้อง มื้อนี้เนาะ กับวิถีควายของคนเลี้ยงควาย เบิ่งแดดพี่น้อง แดด เข้าฮ่มแล้ว บัดทีนี้ฮ่มไผฮ่มมัน นี่ล่ะพี่น้อง ฮ่มเทิงคูสานี่ล่ะ แมบน้ำกินน้ำแล้วก็ขึ้นนอนฮ่มพุ้นละ บาดทีนี้บ่าย 3 พุ้นละพี่น้อง จั่งสิได้ออกไปหาเล็มหญ้าอีก เล็มหญ้าทางพี้ละพี่น้องพู้น ทางนั้นเพิ่นก็เกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ นี่ล่ะ ฮ่มไผฮ่มมันพู้น เขานอนฮ่มกินน้ำแล้ว บ่าย 3 อีกเทื่อหนึ่งเนาะ บ่าย 3 อีกเทื่อหนึ่งก็สิได้ออกไปเล็มหญ้าอีกนะครับ เล็มหญ้าอีก อันนี้แม่กับลูกเพิ่นก็กินน้ำแมบน้ำแล้วเรียบร้อย <laughs> แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สิผูกนอนฮ่มบ่าย 3 พุ้นละพี่น้อง บาดทีนี้ พุ้น ผู้จักฮ่มเจ้าของพุ้นเด้ ย่างปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย เอื้อยกับน้องเพิ่น จักสิคลอดมื้อใดนะครับ ฮะ กะสู้ๆ กันต่อไปนี่ล่ะพี่น้อง สู้ๆ กันต่อไปนี่ล่ะ ถึงราคาสิขยับขึ้นมาแหน่ก็บ่ทันได้หลายปานใดดอก แต่ว่าก็ไคกว่าเก่าแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไคกว่าเก่าแหน่จักหน่อยก็ อ้าว เป็นกำลังเอกกำลังใจให้พี่ให้น้องสู่คู่สู่คน กับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หรือพี่น้องที่เฮ็ดเกษตร หรือทำมาหากินอาชีพใดก็ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อ ในมื้อนี้นะครับ เอ้า จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์นำแน่ครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยภูไทเขาวงก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คน สวัสดีครับ